มากลางวนวิ่งมา สายล่างด้วยเอาดิไหนไปโบเลยฝัดเป็นตั้ง ไหนไปโบเลย
เก็บแลนด้วย
เข้าไปไอ้ต้องแรงออกต้อมปัดไปด้วย
แลนอยู่แลนอยู่
เนี่ยตั้งเนี้ยตัวไหนเข้ากลุ่มชัดก่อนนะ กูดึงแรงขึ้นนิดนึงไหนไอเดียดำอยู่หน้ากลุ่มต่อยไปเรื่อยซ้ายอ่ะ ไหนลงไปอีกไหนลงไปลึกๆไหนลงไปซ้ายล่างอ่ะไหนลงไปเลย ที่เดินไม่ได้เดินมาฝัดกูที่เดินไม่ได้ฝัดเป็นตั้งฝัดเป็นเลยไหนลงไปต่อยไปแล้วเรื่อยๆซ้ายล่างอินเดียภูแกนหน้ากลุ่มเห็นป่ะชื่อบีเคอ่ะ ยืนไว้ยืนไว้ไม่เป็นไรยืนไว้ก่อน ฟังขยับออกขวาตามคนเดินถอยมายืนดึงแรงออกเดินเดินก่อนตั้งต่อไหนโบไอเดียไปด้วยตั้งต่อยข้างล่างไปเรื่อย ต่อยไปเรื่อยด้วยข้างล่างอ่ะ ขยับมาขยับกลับมากลับมาเอากลับมาเอา ถอยไปไหนขยับขยับขึ้นขยับขึ้น
ลงมาเลยไม่มีแล้วเวนลง
นี่ฝัดเป็นนี่ตั้งเลยนะเว้ยตั้งเลยหมดมันหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยแกนอยู่นะเว้ย
ตั้งไว้ตั้งไว้เก็บไปเลยยืนเก็บไปมองขึ้นไปไล่บอลขวาบนดิ
ไม่มีเหี้ยอะไรเดินเนี่ยลงมาเลยไม่มีมองมาตก
คูแกนในกลุ่มไหนเปล่าขวาบนตั้งขวาบนขวาบนหยุดเลยนะเว้ยขวาบนแล้วหยุดเลยอัดกลุ่มเคลียร์เลย
ตายแล้ว
เคลียร์เลยอัดกลุ่มวิขวาถอยไปไหนกูบอกอัดกลุ่มขวาบน มาเดินเดินลงดันลงดันลงดันลงลงไปเอากลุ่มใหญ่มาเดินมาลบกดไหนไปเรื่อยนะ
ต้องเก็บแลนหน่อย
วิ่งลงวิ่งลงมาเดินลงมาเดินลงมารีบลงมาเคลียร์ที่ด่าให้หมดไอ้เหี้ย ไอ้สัส ปีศาจเกินแล้ว ฟังไหนวิ่งยับไปเลยขวาล่างที่เหลือเดินมา
ไปบนสามเจ็ดดำอ่ะเดินไปต่อ
นี่ผัดเป็นเนี่ยไล่ฆ่าไปเลยเสกหญิงเดินลงมาดิเดินลงมาดิหวานดิแล้วหวาน เฮ้ยฟังมองตามกูหน่อยตามกูหน่อยเสกล่างดันซ้ายมาอีก ซ้ายมาอีกซ้ายมาอีกโบดิโบดิกิวเหี้ยเนี่ยสายเร็วอะ โบไปโบไป ฟังขยับขึ้นบนนี้นี่รูเล็กเจอรูเล็กแค่นี้พอผัดเป็นด้วยตั้งนะต่อยล่างต่อยไปเรื่อยๆเลยข้างล่างอะ เฮ้ยบักกี้หน่อยบักกี้บอล อ๋องออกมาบักไอ้อ๋องเดินมาบักกี้ก่อน เคลียร์ดิเคลียร์ในหน้ากลุ่มก่อนดิตั้งเคลียร์ในหน้ากลุ่มก่อนด้วย
ไหนขวาล่างไหนขวาล่าง
หน่อยแลนหน่อยแกน
ไอ้ฟังขยับขึ้นวิ่ง
แลนหน่อย
คิวบนมา
โอ้โหวิ่งขึ้นบนเลยบนบนบนเดินยาวเลยเดินบนสุดเลย โอ้โหเหี้ยพ่อตายเดินกันไปเลยด้วย
หน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย
โยกมาเลยเดินมาเลยรอบมาเองเลย
สร้างโจทย์ไว้เยอะเกิน
ดึงดึงดึงแล้วนะดึงแล้วนะ
ดึงดึงดึง
นี่มันต้องนี่มันต้องทักตัวกูแล้วกูจับกูด้วย
ฟังเก็บไปแจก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  ลงไอ้เหี้ย แต่มึงรู้จักเลยสัตว์ ฟังด้วยบอกให้หน่อยมองอ่ะมึงตามกลุ่มหน่อยด้วยอย่าบ้าไล่บอลนะ เอาไปเดิน
มีคิวหน้านะมีคิวหน้า
กิวอะไรไว้นี่กิวอะไรเว้ยไปก่อนทุ่งไปทุ่งไปเว้ยไปก่อน
ไอเอ็นไอเน้น
ไอเน่นเหรอ ดิดไปดิดไปฟังมองเอาก่อนดิมองตายก่อนมองตายก่อนคนละมา ใส่ไปมองใส่ไปยืนตั้งไว้ด้วย ลบคนในกลุ่มไปลบคนในกลุ่มไป
ต้องเก็บแลนหน่อยกูตาย
กดไปด้วยฟังขยับลงเดินลงล่างมาขยับลงวิ่งวิ่งวิ่งมา
ตอนไหนแล้ว
ตั้งเลยตั้งตั้งไม่ต้องถอยแล้วตั้งเก็บไปหน้ากลุ่มมาเก็บไปแดนหน้ากลุ่มดีแล้ว เสกหน้ากลุ่มเห็นเปล่าสเปลอยู่
ไม่มีวันลงอ่ะ
โอ้ย ตั้งเก็บไปแดนมาแล้วฟังลงล่างลงล่างไม่ออกด้านซ้ายวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ตั้งเลยคนที่คนหน้ารูไว้ที่คนน้อยคนไว้หน้ารูอ่ะต่อยต้องต่อยไปเลยนะโบกลุ่มไปเรื่อยนะข้างหน้าดิเยอะนะเว้ยข้างหน้าดับดิให้ดับเลยข้างหน้า ตัวไหนลงมาตัดแลนต้องตัดแลนต้องมีแลนมาแล้วต้องแลนมาแล้วต้อง
บ้านมันตาย
ยืนต่อยไป
มีแลนเอาแลนเอาหน่อยแลนเอาหน่อย
ไอ้ฟังเดินมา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 เดินออกมาไล่เลย ไอเด่นไอ้สัตว์ด่าแม่ง
ตอนใจหญิง
ไล่ให้หมดเอาให้หมด คนนี้คนใส่คนใส่กูมันคนใส่กูมัน ไปเล่นด้านขวาเล่นด้านขวาเลยไอ้นั่นอ่ะไล่ไปเรื่อยให้หมด
แลนอยู่แกนอยู่แลนเอาหน่อยเก็บแลนหน่อย
เก็บเก็บเก็บ ตั้งเลยตั้งเก็บมองไหนก็มาเคลียร์ดิเคลียร์รอบกลุ่มดิ ฟังเดินออกมาใส่ก่อนใส่ก่อนมองใส่มองใส่ร่างกายคนละมาใส่ก่อนเลยตาม
ไหนเขา
ยวบยวบไอ้เหี้ยยวบไหนโบดิไอ้โบเข้าไปดิเดินมาวิ่งลงมาวิ่งมา
รีบหวัดหน่อย
เวทหน่อยเวทหน่อย
ดีแล้วหวานดีแล้ว
ไปขวาล่าง
ไล่ไปอีกไล่ไปอีก
ขวาล่างตัดแรงขวาล่างหน่อย
เคลียร์ไปเดินมาเดินไล่ออกไป
ขวาโบอยู่ขวาล่างโบ
ตั้งดีด้วยตั้งฝัดเป็นพอนะมองทำบอลฝัดเป็นกลุ่มทำบอลดีๆนะไหนเข้ามาแล้วลบคนไหนกลุ่มเดียวไม่ต้องไปผลนอกนะ ตัวไหนแข็งเอาไว้ที่หลังด้วยไล่เข้าไปการไปมองต่อยล่างไปเรื่อยเลย
บอกเลยนะลงไว้ใจกู
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรนะ ออสดีเหรอเดินมาเดินมา ไล่ข้าไปให้หมดดิ
อ๋อ
นี่ตั้งนี่ตั้งเลยตั้งเก็บซ้ายไปไหนกลับมาไหนโบทำหน้ากลุ่มพอ
เฮ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยข้างขวานะอย่าต่อยขวา
ไปเรื่อยซ้ายต่อยไปเรื่อย ฟังไหนเดินไปไหนเดินมาวิ่งมาใส่เลยเลี้ยวไปเลยไหนเลี้ยวไปแลหน้าไปให้เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป เลี้ยวไปอีกเลี้ยวไปอีก ฟังมองต่อยมองต่อยมองต่อยหน้าต่อยตัววิ่งมาไหนลงไปกูแกนลงไป ฟังเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาที่เดินออกมาเดินออกมา เฮ้ยเดี๋ยวเหี้ยเข้าเราเปล่าวะเดินมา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 เคลียร์เลยวิ่งมาวิ่งออกมา วิ่งออกมาวิ่งออกมามองกันเดินมาเจอเผาบนดอยหญ้า ยาวลงไปข้างล่างยาวลงไปยืนดวลกับแม่งเลยเติมมานะ
จะตาย
ตั้งไปเคลียร์ไปข้างล่างขวาล่างอ่ะลงไปขวาล่างอ่ะตั้งแค่ธงนะเว้ย
นั่นข้างหลังไหนเนี่ยข้างหลังมันเตะข้างหลังอ่ะ
ตัวหญิงตัวเดียวอ่ะ
แต่ไปข้างล่างยัดไปเรื่อย
ตัดอยู่ตัดอยู่
ตัดแรงไปเรื่อยนะ
แกนอยู่แกนอยู่แกนอยู่
แกนไปแกนไปปั๊มปั๊มดีวปั๊มดีวปั๊มในกลุ่มดีว ต่อยไปเรื่อยขยับมาอีกขยับมาอีกด่าเลยต้องด่าเลยหมดแล้ว ขยับมาอีก
มันอยู่
นี่ตั้งฝัดเป็นฝัดเป็นเดี๋ยวมาฝัดวะนายไล่ไปนายไล่เน้นไปนะเว้ยไอเอ็นดีอ่ะเดินอีกเดินอีกนี่ฝัดเป็นนี่ฝัดเป็นแค่ที่พอตั้งไอ้กลุ่มนี้อย่าให้มันดิดตุกนะเสกล่างเห็นเปล่า ต่อยไปเรื่อยข้างล่างอ่ะ
เสกหัวมา
มันกลุ่มทิ้งก่อนนะ ยืนไปเอ้ยเหี้ยมันพันกันเหรอวะลุมเราเนี่ย ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยโชว์ไปดิตัดให้
ไอ้สองไม่ดีก็บอกไปดิ
ยืนไว้ยืนไว้ต่อยซ้ายไปเรื่อยซ้ายก่อนเอาซ้ายเอาซ้ายก่อนมองต่อยซ้ายในโบล่านะ แหลกดีไว้สัตว์แหลกดีจังเลย
แรกก่อนมันก่อนอีกนะ
ไปถอยขึ้นมาไหนถอยขึ้นมาไหนโบดิ
มันหมดแล้วอ่ะ
วิ่งขึ้นมาวิ่งก่อนปั๊มปั๊มปั๊มแรงแตกแรงแตกปั๊มมาก่อนปั๊มขึ้นบนมาก่อน ปั๊มเองนะเว้ยไหนโบโบซ้ายไหนโบซ้ายไหนโบซ้ายเลยที่เราถอยขวาก่อนถอยเยอะเยอะก่อนถอยเยอะก่อนนี่ถอยเป็นตั้ง ตามมาปะต่อยซ้ายไปต่อยซ้ายไปกลับมาอย่าซ้ายไปเรื่อยตอนโคนหน้ากลุ่มไปดิคนแปะทีดิดัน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 ติดมาแล้ว ต่อยไปเรื่อยซ้ายอ่ะไหนโบกลุ่มไปนะยืนต่อยไป
เบนไล่เลยเบนมันไม่มีอะไรแล้วเบนไล่
ขยับซ้ายมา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  ซ้ายมา เฮ้ยฟังกลับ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 เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ขึ้นกลับไหนกลับมา
เฮียเบนปั๊มกูจะหมดแล้วเนี่ยครับ
พี่วิ่งไปเอาดิพี่วิ่งไปเอาดิ ไอ้ดีปะวะ
ซ้ายด้วย
ยืนไว้ดีอัดกลุ่มไปดีไหนคำหน้าไว้ก่อนด้วย
ปั๊มกูเหลือ100 กว่าอันแล้วแม่เบน
รอแป๊บนึง
ข้างหลังอ่ะ
มองต่อยได้ต่อยเลยนะเว้ยกราฟไปดิกราฟตาไปดิโบเลยโอ้ยไหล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  ตั้งต่อยซ้ายไปเดี๋ยวซ้ายไปต่อยไป
ไอตีบนไอตีบน
โอ้ฟังหันหลังหันหลังไงกลับหลังกลับหลังสวนไอซีขึ้นไปเลยวิ่งสวนขึ้นไปก่อน วิ่งเองวิ่งเองสวนขึ้นไปเลย ตาย แดงไปแล้วนึง
เรียบร้อยคุณล่วงเลย
เติมไปเติมไป เติมเข้าไปเรื่อยนะ ไม่มีการหมดไอสัตว์เนี้ย ไอแทบ
ตอนมันหมดแล้วอ่ะ
แรงให้อยู่แรงให้อยู่
เก็บเลยเลยเตรียมเก็บแรงเลย
แล้วนะไม่ ขวาบนนะ
ไหนเข้าขวาบนครับไหนเข้าขวาบน
ยืนซ้ายบนนะ
หลังสุดไง
ซ้ายบนเลย
เติมไปเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อย
ยี่แข็งไม่เยอะว่ะ
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้หลังอีกหลังอีกหลัง
งั้นถอยดันออกมางั้นดันออกมาได้ต้อมดันออกมาได้ปะ
ทำอะไรที่มาอยู่หลังคาตันเนี่ย
แรงแล้วเอ้ยแรงถอยยิงไปยิงไป ขยับลงนิดนึงขยับลงนิดนึงนะเยอะนะเยอะติดล่างมาติดล่างมาเกียร์บนไปคนแปะบนแปะบนให้หน่อย ฝั่งวิ่งสวนบนดันบนวิ่งบนบนบนวิ่งวิ่งวิ่งเลยบนวิ่งเลยวิ่งผิวด้านหลังยังไงปั๊มมากูหลุดมาแล้วนะ
เฮียโดนลุม
หมดแล้วครับไอ้เบนกับหมอกับพายอนมาแล้วครับ
ไม่เติมไปเติมไป
เข้าไม่ได้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หลังข้างหน้าคาตันหลัง
ไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้คิวม่วงนี่ก่อนใส่ก่อนใส่ม่วงคนละมัดมองสัตว์ตามดิตามคนละมัด ตามตามไปน่ารัวตาม
ซ้ายซ้าย
ตั้งฝัดเบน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  ตั้งไว้ด้วยไหนกลับมาไหนถอยก่อนไหนถอยก่อนเดี๋ยวหน้ากลุ่มไป แถบหลังไว้ด้วยต่อยซ้ายไปเรื่อยซ้ายต่อยไปเรื่อยไหนกลับมา ต่อยไปในกลุ่มอ่ะไหนเก็บไป ไหนไม่ต้องไปไหนยิงเตะตัวเองไว้นะรอโบคำหน้ากลุ่มนะ แต่คนซ้ายไปดิ
กี่บนมากี่บน
เบียร์วิ่งซ้ายมาบีบซ้ายมาบีบซ้ายมาไหนไปลงคาตันเลยเดินมาข้างหลังวิ่งมา ซ้ายล่างซ้ายคาตันเลยเข้ามาทับเลยทับมาทั้งคิวเลยเอาดิ ไล่ออกไปเลยไล่ไปเลยเดี๋ยวไล่ไปเลย เดินไปอีกเดินไปอีกไล่เกียร์ไปเรื่อยข้างล่างอ่ะ ไล่ไปไล่ไปเดินลงไปอีก หน้ารูด้วยตอนเนี้ยมองเก็บกระสุนไปด้วยนะไหนลงไปเลยไอ้ขาล่างอ่ะ ไม่ไรตั้ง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 กลับมาตั้ง ไล่หลังไปก็ได้ข้างหลังเนี่ยโอ้โห เนี่ยตั้งหน้ารูเลยเปลี่ยนตั้งหน้ารูปัดปัดเบนปัดปัดปัดเบนเดี๋ยวตายปัด ตั้งไป ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกเหลือแต่นายแล้วขยับมาขวาล่างนะเข้าไปขวาล่าง ที่เหลือเดินออกด้านซ้ายมา ไหนไล่ไปที่เหลือตาย
จะหมดแล้วหน่อยดิ
ไปได้ ค่อยเคลียร์ไปในกลุ่มอ่ะฟังขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนเดินมาขึ้นขวาบน
หมดแล้วหมดแล้ว
ขวาบนขึ้นมาเรื่อยๆเติมไปให้มันเติมมาฟังขยับขึ้นเดินถอยขึ้นมากลางบนไหนไล่บนไปด้วยนะขึ้นมากลางบนขึ้นมา เก็บล่างไปเรื่อยนะเว้ย ขอเบนหน่อยขอเบนหน่อยหวานเบนไปหน่อย ต่อยไปข้างล่างอ่ะ เคลียร์ไปข้างล่างอ่ะ มองต่อยไว้หน่อยดิปั๊มไม่ทันเหรอ
แกนอยู่แกนอยู่
ปาดในกลุ่มตัวนึง ในกลุ่มเห็นเปล่า ทำไมมองเรามันอยู่ไหนหมดวะมองมึงทำบอลตรงที่กูบอกดิวะ ยืนไว้ด้วยยืนเก็บไปข้างล่างอ่ะ ติดบนไว้ติดบนให้สุดติดบนให้สุดคนล่างไว้ติดบน เคลียร์ไปในกลุ่มอ่ะมองเคลียร์ในกลุ่มก่อนลบคนในกลุ่มไปก่อน เก็บไปเก็บไปเรื่อย บางทีบอกขวาวิ่งขวาดิ เนี่ยผัดเบนตั้งเลยเคลียร์ซ้ายเตะหน้ามาแล้วเห็นเป้าตัวนึงอ่ะเตะหมวกแฮทอ่ะ มันโดนอยู่หน้ากลุ่มอ่ะ เคลียร์ไปตั้งเลยตั้งแกนกลุ่มไปไม่ถอยแล้วเคลียร์เลยเคลียร์ ตัดในกลุ่มก่อนตัดในกลุ่มเดียวไปก่อนไหนโบซ้าย
มันไม่มีแรงนะมันไม่มีแรงนะ
อัดเข้าไปเรื่อยคนแปะไปเลยไม่มีแรงก็คนแปะเลยไหน3ตัวในกลุ่ม
แกนอยู่แกนอยู่
ไหนในกลุ่ม3ตัว เร็วๆ ฟังดันซ้ายดันซ้ายมาวิ่งซ้ายมาทางบนนะซ้ายสุดมีกี่วะ เข้ามาซ้ายสุดวิ่งมาโดดเข้าไปรอเลย กูแลแล้วกูแลแล้วเก็บไปมองเคลียร์ในกลุ่มก่อนไหนค้ำขวาดิคนขวาแปะไว้เลยเคลียร์ในกลุ่มเดียวมองที่เคลียร์ในกลุ่มเสกล่างตัวนึงเห็นเปล่าขวาล่างอ่ะเสกด้านล่างสเปลสวยเคลียร์ในกลุ่มไปเคิร์ดได้นะเว้ยเสกหัวแดงหัวแดงตัวนึงในกลุ่มสเปลเบรกอยู่ ดูดีดูดี บางทีเราติดสายล่างนี่ติดลงมาสายล่างอ่ะ สายล่างมาเดินมาสายล่างเดินมาไหนมาด้วย สายล่างยืนมาด้วย
แกอยู่แกอยู่แกดูอยู่
วิ่งมากลุ่มสายล่างไปเรื่อยๆนะ ตายรีบเติมไปด้วย ตายรอก่อน มากูมาแล้วมาแล้ว
ไม่หมดแล้วข้างล่าง
เออเคลียร์ในกลุ่มไปก่อนขึ้นสายบนขึ้นมาตั้งสายบนปั๊มไม่เดินมา พอแลนหายปุ๊บคิวเราตายกันเยอะวะมันใส่วิวกันตลอดเหรอ ปัดเบนปัดเบนปัดเบน
ตาย
ตั้งไปตั้งสายบนด้วยเคลียร์ในกลุ่มดาวนะเคลียร์ในกลุ่มเคลียร์ในกลุ่ม ในกลุ่มทั้งคิวเลย ไว้หน่อยมองไว้หน่อย
แกอยู่แกอยู่ หมดแล้วเนี่ย
เออไหนกดบนหน้าวับไหนกดโบลงหน้าวับโบลงหน้าวับไปกูแกนแกลงหน้าวับ
มันเติมซ้ายอยู่
ไอ้เหี้ยนี่มันลุมเราปะวะมึงทันกันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ลงสายล่างมาดิ บางไหนวิ่งใส่ในลิฟต์เปลี่ยนเอาไอ้ในเดินหาไอ้ไอเดียเดินหาเลยเดินหามันวิ่งขวามาหามันไหนเข้าไปเลยไอเดียเดินขึ้นมาดิไอ้ด้านสายล่างเดินขึ้นมาดิบ้านไล่บอลอยู่แล้วเดินขึ้นมา
อยู่ขวากลางนะกลุ่มมันอ่ะ
เออตามไปเลยตามขวาไปไหนตามมา
ขวาบนขวาบน
ขวาบน
ขึ้นมาตามไป
ลบแรงแล้วลบแรงแล้ว
ไปยืนตรงธงอ่ะเรายืนตรงธงตั้งแค่ธงนะ
ตายว่ะ
ไหนเข้าโบขวาไปคือแกนไปแกนขวา ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โห ลุมไอ้สัตว์
ลงไปเยอะลงขวาล่างมาลงขวาล่างมาวิ่งมาขวาล่าง อัพมั่วหมดไอ้สัตว์ ขวาล่างก็เคลียร์ไปเรื่อยนะเว้ยไล่โบออกซ้ายไป โบออกซ้ายไป ปั๊ม
วิหน้าวะบอกวิหน้า
ขวาบนมีกิววะขยับขึ้นขวาบนดิขยับขึ้นมาเดินขึ้นมาบนเดินขึ้นไหนโบล่างไป โอ้ย ไหนโบซ้ายดิกลุ่มมันอยู่ด้านกลางอ่ะ ขยับขึ้นบนได้ปะวะไอ้เหี้ยบนขึ้นไม่ได้วะยืนไว้ยืนเก็บไปขยับล่างไหนขึ้นไหนโบขยับขึ้นบนยกขึ้นบนกลับมายกกลับขึ้นบนมา ไหนไม่ออกวะ
คนต่ำตาย
แล้วอย่าไปไอ้เหี้ยคาตานี่ก็ยืนไม่ไปไหนเลยนะ ยืนเก็บไปด้วยลบปลดไหนอย่างเดียวเลย
ไปขวาล่าง
มาขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่างขวาล่างขวาล่างมากินอยู่ แกดูนะ
กลางบ้านเลยกลางบ้านไหนโบลงขวาล่างไป โบไปแล้วขวาล่างยืนเก็บในกลุ่มไปเรื่อยไหนขึ้นขวาบน ที่เหลือเดินขึ้นกลางบนที่เหลือวิ่งขึ้นกลางบนเนี่ยได้แล้วได้แล้วที่เหลือวิ่งขึ้นกลางบนมา มึงหมดแน่ตัด ที่มองทำบอลบนด้วย
ไปอะไร
เก็บล่างไปมองทำบอลด้านบนปัดกูเนี่ยทำบอลบนเลยเก็บล่างไปขึ้นซ้ายบนที่เดินขึ้นมาไหนไล่โบมา เนี่ยตั้งเลยคนแปะไว้จ้ะเดี๋ยวคนไปที่หน้ารูอ่ะไอ้ด้านขวา
ก็โยกบอกไอ้ขวาบนละ
เก็บไปเก็บไปไหนมาแล้วตัวนึงอ่ะเสกเปิดแล้วตัวนึงใส่บาโฟอีกแล้ว
ไหนโบขวาบน
ขยับมาเดินกลับมาเดินกลับมา กลับมา เนี่ยมาตั้งปัดกูเนี่ยเดินวิ่งมานี่วิ่งมานี่
มันไม่มีแรง
ตั้งเนี่ยไหนโบล่างไปเรื่อยนะ
ดู
เก็บไปเรื่อยตัวไหนแข็งไม่ต้องต่อยนะแข็งทิ้งไป
ขวาล่างขวา
โบใส่ไปกูแกนเข้าไปแกนนะเข้าไปโบ
ขวาล่าง
เดินลงมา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 
ลบแรงมัน
ข้างล่างอ่ะเก็บไปเรื่อยแรงเรื่อยอ่ะเรื่อยยืนตรงนั้นต่อยไปเลยยืนต่อยไป
อยู่เลยขวาล่างแกนอยู่
ยืนต่อยไปนายเข้าไปเรื่อยเบียร์เดินไปไกลกลุ่มเลยเบียร์เดินมาขยับมาเดินมาอีกเดินมา เดินลงมาดิมึงบ้าไล่บอลยังวะ เนี่ยตั้งเนี่ยต่อยล่างไป ขยับมาเคลียร์ไปเรื่อยล่าง
เอาซัดหน่อยเลยหลังอ่ะ
วิ่งบนสุดเลยวิ่งบนสุดวิ่ง แล้ววิ่งไปบนสุดวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
แต่ไม่ตาย
เจอบนตั้งบนก่อนบนแล้วตั้งก่อนด้วย แจกเลยใครไม่มีอะไรแจกเลย เดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาดิ
ของการเล่นทีออกิโลและ
เคลียร์ไปข้างล่างอ่ะ มองเปิดเอฟเฟกต์ดูแลดีๆหน่อยมึงเปิดเอฟเฟกต์ดูตลอดมึงจะยืนถูกจุดตลอดเลยเดินมาอีกเดินมาเคลียร์ดิ
อยู่กันอยู่ตกบนอ่ะ
เนี่ยแค่นี้พอตั้งฝัดเป็นฝัดอยู่เลยนะมองแค่ในกลุ่มลบคนในกลุ่มเดียวเลยตอนเนี้ย เตะเห็นป่ะทานตะวันอ่ะ เตะขัดเล่นอ่ะเตะขัดเล่นเห็นป่ะเตะเบรกอยู่ ไปเคลียร์ไปเรื่อย
ขวาล่าง NK เว้ยเป็นขวาล่าง
เดินขวามาโยกขวามาโยกขวามาติดขวาที่เหลือเดินติดขวานะแล้วโบไปที่เหลือวิ่งขวามาตรงๆลงล่างไปเคลียร์ไป NK อ่ะ
อยู่แกอยู่
ไอในเอ็น
เดินไปเดินล่างมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีกเดินเข้ามาอีกเข้าไปอยู่ในรูได้ป่าวะในรูมีกี่วะ
อยู่มันนี่แหละ
ฟังเดินเข้ามากินเราตั้งในรูเลย รูในสุดเลย เวทซ้ายเวทซ้ายไว้เวทซ้ายไว้เก็บดิครูแกนวิ่งมาแล้วคนซ้ายเอาแรงซ้ายออกเรื่อยๆเก็บซ้ายไปเรื่อยๆนะเว้ยขยับมา
แกอยู่แกอยู่
เนี่ยตั้งนี้เลย เก็บไปเรื่อย ต่อยดิหน้ากลุ่มไหนไม่กี่ตัวเองเนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้เว้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เจอรู
เหี้ยมาสัตว์นี่มาทำพ่อทำแม่มันกันเยอะแยะ
ไปกี่หน้ารูทีดิ
ภูเขาสปาร์ต้า
เบน เบนนี่แหละครับไม่ติดโลในครับเบน
ไม่มีกิวเข้าหลังไงเหี้ยยืนอยู่เนี้ยเก็บไปข้างบนเก็บไป
เหี้ยโดนดาเมจอะไร
เฮ้ยดูกลุ่มหน่อยดูกลุ่มหน่อย
ไอ้ดิวปิดคิวปิดคิวนะ
ติดซ้ายไอ้ติดขวาสุดดิติดขวาสุดมาก่อนดิเอาแลนซ้ายออกปิดแลนเลยปิดแลนเล่นปิดแลนเล่น มองทำมันติดขวานะเดี๋ยวเว้ยลงกลุ่มเรื่อยเบียร์ตัวไหนก็ตุกกันต่อยให้หมดเลยโบซ้ายไว้
ไปมาแก้เป็น
กูปิดแลนอยู่ตัวไหนก็ตุกอ่ะไม่ใช่คิวเรามึงตัดเลย
เดิน
ต่อยไปเลยไหนขึ้นไปโบกลุ่มดิกลุ่มอยู่ด้านบนมาเลี้ยวเข้ารูเดี๋ยวมีคิวเข้าตามไปเลยตามเลยเลี้ยวเข้ามา เข้ารูแล้วหยุดมุมขวาด้วยเข้ารูแล้วหยุดมุมขวานะลงตามไป
อยู่แล้วข้างหลังอ่ะ
หยุดรูขวาก่อน ฟังดันต่อดันต่อดันต่อ ดันต่อ
นี่เพี้ยน
เวล่างไปเวล่างไปนะเข้าโบไป ตัดแรงล่างดีด้วยดันล่างอีกดันล่างอีกดันล่างอีกไหนโบฟีดันล่างอีกเดินล่างอีกเดินก่อนเดินก่อน เดินลงเดินลงเดินลง เดินลงอีกข้างหลังรีบเดินก่อนเดินชาร์จเดินชาร์จไปเรื่อยอ่ะ ไล่ไปเรื่อยจะหมดแล้วต่อยไปเลยข้างหน้าต่อยไปเรื่อย
เหี้ยติดใครอีก
ไปไปไล่ไป เฮ้ยติดแถบว่ะ แลนหน้าที่แลนหน้าที่แลนหน้า
วิ
ไล่ไปได้แข็งทิ้งมันไว้ก่อนนะถ้ามันแข็งทิ้งไว้ก่อนนะ ตามไปเรื่อย ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้แกอยู่ไม่ต้องแรงเอา
ตั้งเลยตั้ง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 เก็บขวาซัดขวาเลยใส่ก่อนใส่ขวาก่อนใส่ก่อนด่าเลยแน่เนี่ยมาเดี่ยวเดี่ยวกูเลยมาต่อยขวาไปไล่ไปเดินไล่ไป เก็บในกลุ่มไปเรื่อยนะเนี่ยเดี่ยวกูแม่งสัตว์
แรงระเบิดแรง
เคลียร์ไปเคลียร์ไปขวาอีกมองเดินเดินตามไม่ทันเดินมาก่อนเดินมึงเดินชาร์จสองกีดแล้วเดินชาร์จสองกีดเดินอ่ะ
โดดโดดโดดเลยไม่ต้องเดินละโดดเอา
ในกลุ่มตัวนึงกูแกนในกลุ่มตัวนึง พิตาพิตาขวาดีแล้วดีแล้วเอาดิ สวยไล่ไป
จะหมดแล้วนะ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไล่ไปไล่
มันตั้งอยู่ซ้ายนะ
เดินลงไปดิเดินไล่ไปดิเดินลงมาอีกไหนโบไปเลยเดินลงข้างหลังเดินลงมาสิครับพี่ครับ ไหนตายไปเรื่อยต่อยกลุ่มไปเรื่อยไหนโบไป
เห็นกูเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
ปังเปิดแรงดันโบต่อไม่แกแล้วดันโบต่อ
เบนหน่อย
หมดยังไหนโบลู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 ที่เหลือเดินมา คนนี้คนแปะไว้คนแปะไว้เนี่ยมาไอ้ตัด
ตัดแรงอยู่
มึงคุมคิวอย่าให้มีคิวดึงหลังดีๆอ่ะ ตั้งล่างไว้ตั้งล่างไว้เก็บบนไปเรื่อยฟังขยับลงอีกขยับลงอีกฝัดเป็นเดินมาถอยมาถอยลงถอยลงดึงแรงออกตั้งเก็บบนไปเลยถอยมาคนแปะคนแปะ ไอ้มีความว่าปากโดดดูหลังดีๆนะอย่าให้มีคิวดึงนะ ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ถอยขวาอีกขวาอีก
ปล่อยวีละ
นี่ฝัดเป็นฝัดเป็นเลยหยุดฝัดเป็นเกียร์ไว้ ตั้ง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 ฝัดกูเวล่างเวล่างไว้ บนล่าง
เอ็นดีตาม
ไปเรื่อยถอยล่างไปปิดลูกกิวอ่ะ
ปิดลูกกิ้วนะไม่ปิดลูกกิ้วนะ
ปิดลูกกิวดูดิ บักกี้หน่อยบักกี้ขาดบักกี้ขาดบักกี้ลงไปหน่อย ไหนไหนอยู่ในกลุ่มตัวนึงเตะในกลุ่มตัวนึงเห็นป่ะเตะโมอ่ะ
วิธีดำอ่ะวิธีดำ
มันลบแรงอยู่ในกลุ่มเห็นเปล่า อย่าเห็นปะเนี่ยเตะโบล่างไว้ขยับขึ้นบนไหนโบไอ้ดีต่อเหลือเดินขึ้นบนก่อนเดินขึ้นบนก่อน ซ้าย
ผมไม่ทัน
ซ้ายเอามั่วมั่วโคนเลยโคนเลยโคนโคนโคนก่อนโคน
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
แกแล้วแกแล้วแกแล้ว
โบไปเรื่อยดิไปดิไปเรื่อยจากดิไปเรื่อยข้างล่าง
เดินไม่ออก
แกอยู่ด้วย
โบไปฟังมองขยับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับซ้ายมาขยับซ้ายมา
หมดแล้ว
ขยับซ้ายมามองใส่เลยมองออกไปคนละมาตายเลย
เฮ้ยหัวเขียวหัวเขียว
ขยับซ้ายมาสิ ขยับไปซ้ายอ่ะ
ออกแล้วจะออกแล้วหัวเขียวคนแลนเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ต้องไปสนใจไหนที่หินนะ
เตะชุดขาวสวย
ไหนนะ
จีจีเนี่ยจีจีเนี่ย
บอกไม่ต้องไปสนใจไหนที่หิน เสไป
คือแล้ว
มาไหนก็ไปหน้าวับที่เหลือก็มาตั้งเหมือนเดิมเทหินดิ
คือแล้วคนสั่งอยู่ในดงเราอ่ะ
มันมีเทหิน
มันจะดึงในหินนั่นน่ะ
ปิดแลนนี่เป็นแลนแลนแล้วใครตรงๆปิดเลย
มองไงเห็นเปล่าด้านซ้ายบนอ่ะ
แกนด้วยนะครับ
มองนี่ตัวนึงเนี่ยเห็นป่ะ
แกบนหินต่อยบนหินดีๆไหนไปหน้าวับเลยไอ้ติวมึงไปแล้วลงพื้นไปหน้าวับรอเลยติว
ตัวแซมเปอร์อยู่กลางหินนะ
เฮ้ยไหนบนหินมึงยังไม่ตายเหรอ
แล้วว่า
ไม่ไหนไม่ได้ดิ
ไหนไปได้หินเดี๋ยว
มีคิวมาเปล่า เคลียร์ดิเคลียร์กูปิดแรงนะเคลียร์ดิ